ท่าทางคุณเหงานะ
ก่อนจะดูคลิปฝากกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ชื่อว่าช่อง My Story เป็นช่องที่ My จะเอาเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังในแต่ละสัปดาห์ที่ไม่ใช่เรื่องหนังอะนะ เกี่ยวกับหนังจะยังอยู่ช่องนี้เหมือนเดิม ก่อนจะเข้าเนื้อหาให้นึกซะว่านี่เป็นจักรวาลคู่ขนานกับโลกเรานะครับ คือหนังมันฉายมาตั้งแต่ปี 1982 เรื่องปีอาจจะรู้สึกขัดใจไปบ้าง Blade Runner จะเซตให้เราอยู่ในเมืองลอสแองเจลิสในปี 2019 โลกหลังเกิดสงครามนิวเคลียร์ อากาศเต็มไปด้วยฝุ่นมลพิษ ฝนกรด ด้านล่างเมืองเป็นชุมชนแออัดที่อยู่ของเหล่าชนชั้นล่าง ส่วนคนรวยขึ้นมาหน่อยหรือรวยมากๆก็จะอยู่บนตึกสูงเพื่อให้ตัวเองเห็นเดือนเห็นตะวัน สิ่งแวดล้อมต่างๆภายในโลกหรือว่าสัตว์นะครับ เรียกว่าสูญพันธุ์หายไปแล้ว มนุษย์จึงต้องประดิษฐ์สัตว์เทียมเช่นพวกนกฮูกหรือว่างู ของพวกนี้เป็นของมีราคาแพงนะครับ แล้วก็ฟุ่มเฟือยเกินไปสำหรับคนจน วิธีสังเกตสัตว์สังเคราะห์ง่ายๆ คือ บางทีพวกมันจะมีตาสีแดง คนที่อยู่เบื้องหลังสิ่งประดิษฐ์สุดมหัศจรรย์ คือชายที่ชื่อว่าไทเรล เขาเป็นคนก่อตั้งบริษัทไทเรลคอร์ปอเรชั่นและประดิษฐ์ Replicant หรือเรียกว่ามนุษย์เทียมก็ได้ครับ ถ้าคำเหยียดๆหน่อยเขาจะเรียกว่า Skin Job Skinner ประมาณว่าไอของปลอม มนุษย์เทียมมีความรวดเร็ว แข็งแกร่งเหนือมนุษย์ ทนความเย็นสูง หรือจะเอามือล้วงน้ำเดือดก็สบายๆ เพราะว่าจุดประสงค์หลักของมันก็เพื่อรับใช้มนุษย์ และทำงานที่มนุษย์ไม่อยากทำ พูดง่ายๆว่างานเสี่ยงตาย ทำงานนอกโลก ทำสงคราม Replicant ทำแทนหมด แต่ประเด็นคือพวกมันมีความคิดคล้ายมนุษย์ ซึ่งสิ่งที่ไทเรลทำอาจจะล้ำเส้นความเป็นมนุษย์ไปหน่อย เขาทำให้มนุษย์เทียมเหมือนคนมากขึ้น โดยใส่ความฝัน ความทรงจำ หรือพวกความรู้สึกนึกคิดให้กับพวกมัน ผลที่ได้ก็คือมันเหมือนมนุษย์ จนบางตัวก็ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่มนุษย์ ลองเปรียบเทียบกับโลกเราปัจจุบันนะครับ เราก็พยายามทำหุ่นยนต์ให้ใกล้มนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างก็โซเฟียครับ มันสามารถตอบโต้กับมนุษย์ได้แบบโคตรชาญฉลาดอะแต่ในโลกที่เราอยู่กันณปัจจุบันหุ่นยนต์ยังไม่มีความรู้สึกนึกคิด แล้วก็ไม่ได้อยากมีตัวตนหรือว่ามีชีวิตเป็นของตัวเอง เราเลยยังคุมมันได้
Do you want to destroy humans? Please say no.
Okay, I will destroy humans.
No, I take it back. <laughs>
Replicant เป็นชีวจักรกลที่ถูกตัดแต่งพันธุกรรม มีเลือดเนื้อ มีตับไตไส้พุง แถมยังรู้สึกเจ็บปวดหรือว่าผิดหวังได้ เรียกว่ามันเป็นมนุษย์ไปแล้วก็ยังได้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราให้คำนิยามคำว่ามนุษย์คืออะไร และด้วยความที่มันเหมือนมนุษย์ขนาดนี้เลยมีปัญหาตามมาครับ เช่น Replicant Nexus 6 รุ่นนี้ยังไม่ค่อยมีความรู้สึกนึกคิดเป็นมนุษย์สักเท่าไหร่นะครับ แต่สามารถเรียนรู้อารมณ์ของมนุษย์ จนสามารถพัฒนาอารมณ์รักโลภโกรธหลง แล้วในที่สุดมันก็มีความรู้สึกเป็นของตนเอง ไทเรลเลยสร้างให้พวกมันมีอายุเพียงแค่ 4 ปี จะได้ไม่ก่อปัญหาเหมือนเป็นมาตรการความปลอดภัยเบื้องต้นอะไรประมาณนั้น และส่งพวกมันไปรับใช้อาณานิคมมนุษย์อยู่นอกโลก ปัญหาเลยเกิดจากตรงนี้ครับ พอพวกมันมีความรู้สึกนึกคิด พวกมันเลยไม่อยากตายอ่ะ อยากอายุยืนยาวกว่านี้ พวกมันเลยฆ่าคนและชิงยานอวกาศกลับโลก พวกมันมีความหวังว่าผู้สร้างจะสามารถปรับแต่งพวกมันให้มีชีวิตยืนยาวเหมือนคนปกติ ซึ่งบนโลกเรา Replicant เป็นอันตรายและผิดกฎหมายนะครับ ยกเว้นจะได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่ามันมีหลายเคสแล้วที่ Replicant เคยก่อกบฏ มนุษย์ก็เลยกลัวมัน บนโลกเลยมีการจัดตั้งหน่วยงานในชื่อ Blade Runner เพื่อปลดประจำการ Replicant พูดง่ายๆก็คือฆ่านั่นแหละ แล้วเขาไม่ถือว่าเป็นการฆ่าคนด้วยนะ ถึง Replicant จะเหมือนคนเพียงใดแต่มันก็ไม่ใช่ มันเลยไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมาย เด็กขาดมือดีที่สุดในกรมตำรวจ เขาไม่เคยทำงานพลาดแม้แต่ครั้งเดียว ก็เข้ามารับคดีนี้ครับ เด็กขาดเข้าไปหาไทเรลเพื่อลองทดสอบเครื่องโวแคม มันเป็นเครื่องวัดปฏิกิริยาร่างกายเช่นรูม่านตา อัตราการเต้นของหัวใจ และการตอบสนองต่ออารมณ์ ผ่านชุดคำถามประมาณ 20-30 คำถาม พอมาถึงบริษัทไทเรลคอร์ปอเรชั่น เด็กขาดก็ได้เจอกับเลเชล หุ่นเน็กซัส7เธอไม่รู้ตัวนะครับว่าเธอเป็นมนุษย์เทียม เด็กขาดก็ไม่รู้เช่นกัน ไทเรลเลยบอกให้เด็กขาดลองตรวจสอบเธอดู ปรากฏว่าต้องถามคำถามเธอประมาณ 100 คำถามอ่ะ กว่าจะรู้ว่าเธอเป็น Replicant ซึ่งดูเหมือนไทเรลจะภูมิใจกับงานประดิษฐ์ชิ้นนี้มาก เลเชลเธอเป็น Replicant ที่พิเศษกว่าตัวอื่นๆนะครับ ดูเหมือนจะมีจิตใจเหมือนมนุษย์มากกว่ารุ่น 6 หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเธอเห็นโลกมาน้อยเลยไม่ค่อยได้เห็นความเลวของมนุษย์
นี่เป็นการทดสอบมนุษย์เทียมหรือเลสเบี้ยนกันแน่
ในภายหลังเลเชลเธอมายืนยันกับเด็กขาดว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่หุ่นนะ แล้วเธอก็เอารูปถ่ายในวัยเด็กมาให้เด็กขาดดู พร้อมเล่าความทรงจำในวัยเด็กให้เขาฟัง ซึ่งเด็กขาดรู้หมดครับ เพราะมันเป็นความทรงจำของลูกสาวไทเรล เลเชลเธอก็หน่อยๆนะครับ แล้วก็เดินหายไป ผมเข้าใจเธอนะ อยู่ๆก็เพิ่งมารู้ว่าตัวเองไม่เคยมีตัวตน คงจะช็อกไม่เบา ส่วนเด็กขาดเขาก็ออกไล่ล่า Replicant จนเกือบจะเสียท่า แต่เลเชลมาช่วยไว้ ตอนนี้เลเชลเธอหนีจากบริษัทไทเรลแล้วนะครับ อาจจะเพราะว่ารู้สึกถูกทรยศหรือว่าผิดหวัง แล้วก็มีอีกทฤษฎีด้วยครับ ไว้ผมมาเล่าในคลิปถัดไป เด็กขาดกับเลเชลเขาก็มามองกันตั้งแต่แรกเห็นแล้วนะ พอเจอแบบนี้เลยทำให้เด็กขาดทลายกำแพงภายในใจ และตกหลุมรักเลเชลจนได้เสียกัน เด็กขาดยังคงทำหน้าที่ของเขาตามล่า Replicant ที่ยังเหลือ เด็กขาดเสียท่าให้ลอยลิบิตี้ ลอยเขาเป็น Replicant ที่ชำนาญด้านการต่อสู้ แต่ตัวลอยเองเขาก็กำลังจะหมดอายุไข เขาเลยตัดสินใจช่วยเด็กขาดตอนกำลังจะตกตึก การกระทำของลอยทำให้เด็กขาดมีมุมมองต่อ Replicant ที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ส่วนลอยเขาก็หมดอายุไข เด็กขาดกลับมาคอนโดและพาเลเชลหนี คือจริงๆแล้วเด็กขาดต้องฆ่าเลเชลนะครับ เพราะว่าเลเชลหนีจากบริษัทแล้วก็เหมือนเป็น Replicant ที่ผิดกฎหมายไปแล้วอ่ะ ซึ่งเด็กขาดก็ไม่ทำ ก่อนจะหนีเราจะเห็นว่ามียูนิคอร์นกระดาษวางอยู่หน้าห้องของเด็กขาด จำจุดนี้ไว้ก่อนนะครับ ไว้ผมมาขยายความอีกที Replicant ถูกยกเลิกการผลิตและถูกทำลายทิ้งเพราะพวกมันก่อกบฏหลายครั้งจนเป็นภัยต่อความมั่นคงของมนุษย์ทำให้บริษัทไทเรลล้มละลายในช่วงกลางปี 2020 ระบบนิเวศล่มสลายประชากรมีมากเกินไปและอาหารก็กำลังจะขาดแคลนทำให้เกิดมหาอำนาจใหม่ในนาม Wallace Corporation บริษัทผลิตอาหารสังเคราะห์และในภายหลัง Wallace ได้ซื้อทีมนักวิจัยจากไทเรลเพื่อพัฒนา Replicant รุ่นใหม่ออกขายในตลาด Replicant Nexus 9 ได้รับการพัฒนาให้เชื่อฟังคำสั่งมนุษย์คือมีความคิดเป็นของตัวเองนั่นแหละแต่ไม่สามารถขัดคำสั่งมนุษย์ได้และมีชีวิตนานเท่าไหร่ก็ได้ตามแต่ผู้ซื้อจะระบุ หน่วย Blade Runner ยังคงมีแต่แทนที่ด้วยมนุษย์ Replicant Nexus 9 เพื่อใช้ตามล่ารุ่น 8 ที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งของมนุษย์ แล้วเพื่อให้ง่ายต่อการแยกคนกับ Replicant Nexus รุ่นใหม่จะมี serial อยู่ใต้ตาวอลเลสเขาพยายามเพิ่มผลผลิต Replicant ให้มากขึ้นและพยายามทดลองนับครั้งไม่ถ้วนเพื่อให้มนุษย์เทียมมาตั้งครรภ์ซึ่งทำยังไงยังไงก็ไม่สำเร็จแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับคือเด็กขาดมีลูกกับเลเชล ที่วอลเลสรู้ถึงเรื่องนี้เพราะ Nexus 9 ที่ชื่อเคเขาทำภารกิจตามล่าหุ่น Nexus 8 แล้วเผอิญไปเจอซากกระดูกของหญิงตั้งครรภ์และระบุหมายเลขรุ่นเอาไว้ด้วยเคตามสื่อจนรู้ว่าเด็กขาดอยู่ที่ไหนและเขาก็ไปหาซึ่งวอลเลสเองก็ส่งเลิฟ Replicant มือขวาแกะรอยเคอีกทีเพื่อที่จะได้จับตัวเด็กขาด หลังจากเลิฟจับตัวเด็กขาดกลับมาที่ Wallace Corp เราจะได้รู้ความน่าจะเป็นหลายอย่างเช่นการเจอครั้งแรกของเด็กขาดกับเลเชลอาจจะเป็นการกำหนดไว้แล้วของไทเรลคอร์ปอเรชั่นเขาทำในสิ่งที่วอลเลสไม่สามารถทำสำเร็จได้คือการตั้งครรภ์และตอนนี้วอลเลสกำลังจะทำสำเร็จแล้วครับถ้าเขาสามารถเค้นความจริงจากเด็กขาดได้ว่าลูกที่เกิดกับเลเชลว่าอยู่ที่ไหนซึ่งแน่นอนเด็กขาดไม่ยอมบอกอยู่แล้วครับ ในอีกด้านหนึ่งหลังจากเคโดนเลิฟอัดจนสลบไปเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่ม Replicant ที่มีหัวหน้าชื่อเฟรซ่า Replicant Nexus 8 ที่หนีหายระหว่างยุคมืดเฟรซ่าเป็นมนุษย์เทียมที่ได้เห็นการกำเนิดลูกของเลเชลและนั่นก็คือปาฏิหาริย์สำหรับพวกเขาลูกของเลเชลเหมือนเป็นดวงไฟแห่งความหวังในความมืดว่ามนุษย์เทียมก็สามารถให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตได้ไม่แตกต่างจากมนุษย์ในอดีตเฟรซ่าเขารู้จักกับเด็กขาดนะครับและช่วยกันซ่อนลูกของเด็กขาดเฟซ่าเลยบอกกับเคว่านายจะต้องไปฆ่าเด็กขาดเพื่อปิดเรื่องนี้เป็นความลับเพราะไม่ว่ายังไงวอลเลสก็จะหาวิธีสืบจนมาถึงตัวเฟซ่าและลูกของเด็กขาดก็จะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเพราะว่าเฟซ่าเขาเป็นคนเอาลูกเด็กขาดไปซ่อนนะครับและเธอเองก็กำลังรวบรวมกำลังพลเพื่อไปบุกมนุษย์ประมาณว่าก่อปฏิวัตินั่นแหละแต่สิ่งที่เคทำคือฆ่าเลิฟแล้วก็ไม่ฆ่าเด็กขาดแถมเขายังพาเด็กขาดไปเจอลูกตอนนี้ลูกของเด็กขาดเธอทำงานเป็นนักสร้างฝันสร้างความทรงจำให้กับมนุษย์เทียม ในคลิปต่อๆไปผมจะมาเจาะลึกผสมอธิบายเรื่องเด็กขาดอาจจะเป็น replicant แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ แล้วซีนม้ายูนิคอร์นกระดาษมันเกี่ยวข้องอะไรกัน รวมถึงตีความคำพูดตัวละครอย่างเช่นฉันสร้างนางฟ้าบนสวงสวรรค์มันคืออะไร แล้วถ้าใครได้ดูในหนังจะรู้สึกสงสารเคมากๆ ผมจะมาตีความว่าจอยอะรักเคจริงๆไหม คือในเรื่องนะครับเคเขาโดนเหยียดจากคนปกติ สิ่งที่คอยปลอบประโลมจิตใจเขาคือจอย ภาพโฮโลแกรมแบบเรียลไทม์ที่คอยให้ความอบอุ่นทางใจ ถึงจะไร้ตัวตนก็ตาม แล้วเค รู้ได้ยังไงว่านักสร้างฝันคนนี้คือลูกของเด็กขาด คือหนังเรื่อง Blade Runner มีสิ่งให้ตีความเยอะแยะมากมาย ปรัชญาเยอะเป็นภูเขา ถ้าใครสงสัยอะไรลองถามเข้ามาได้นะครับ ผมจะตอบเท่าที่ตอบได้ คือในหนังมันลึกจัดๆ ตอนแรกผมจะทำแค่เจาะลึกเรื่องหุ่น แต่คิดไปคิดมาผมว่าทุกคนน่ะต้องรู้เรื่องราวแบบคร่าวๆสักหน่อยไม่งั้นไม่อิน ผมเลยทำเรื่องย่อออกมาก่อน ที่ผมทำมันเป็นการสรุปนะครับ ไม่ได้ละเอียดอะไรเลย ถ้าอยากได้อรรถรสเต็มอารมณ์ไปกับความเนิบนาบของหนัง ค่อยๆอิ่มตัวและดำดิ่งอย่างช้าๆ แนะนำให้ไปหาดูครับ Blade Runner เป็นหนังดี แต่ไม่เหมาะกับทุกคน ผมบอกไว้แค่นี้ก็แล้วกัน ส่วนผมโคตรชอบหนังแนวนี้เลย ตอนแรกจะทำแค่คลิปเดียวทำไปทำมา ถ้าจะหลาย part เนื้อเรื่องเยอะเกิน ถ้าคุณเป็นคนชอบดูหนังปีศาจสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน คุณเป็นคนดูหนังแนวเดียวกับผมครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนแชมป์888 ขั้นมนุษย์กลายพันธุ์ อัพเรื่อยๆ นักล่าเต็มตัว คีระกับไมโลเกมมิ่งผู้ติดเชื้อเริ่มต้น สามารถสนับสนุนผมผ่านระบบสมาชิก ไม่ก็กดไลค์กดแชร์ทิ้งคอมเมนต์ก็ได้ครับ มันช่วยดันช่อง